สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้ผมเลือกเอา3คู่ในฟุตบอลลีกนอร์เวย์มาฝากกันทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลา4ทุ่มโมอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับเฮาเกซุนอันดับ 11 โม 16 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ออสมา 0-1 นะครับตัวหลักๆมีซิวัตมานเวิร์กโอลาเบรไฮเซนนะครับหน้าเป้าเป็นเบทอนเบริชากองหน้าตัวเก่งเจอกับเฮาเกซุน 12 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแซนเดอร์ฟอร์ดมา 3-2 ครับมีบิลาเอเจแมตแซนกองหน้าเป็นซอดิยาร่าหัวหอกชาวมาลีนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโมเอาชนะ 1-0 ทั้งเย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมโมเป็นต่อแน่แต่ว่าดูจากแฮนดิแคปยิง 2 ลูกยังเสมอตัวครับผมว่าแพงเกินไปครับวัดใจเฮาเกซุนดีกว่านะครับแพ้เต็มที่ลูกเดียวเต็มที่ไม่เกิน 2 ประตูครับวัดใจเฮาเกซุนนะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับโรเซนบอกอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับชาร์ปบอกอันดับ 7 โรเซนบอก 13 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับสตาร์เบกมา 2-2 นะครับทีมชุดนี้นำโดยเบอร์เทนบิยันโลเจดานเนลสันกองหน้าเป็นคาโลโฮเซ่นะครับเจอกับชาร์ปบอก 15 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับไวกิ้งมา 1-3 นะครับตัวหลักเป็นมิเกลไมกาดซิมอนทิบริงแล้วก็กองหน้าเป็นเจฟเฟ่แอนเดอร์สันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันชาบอกก็ทำได้ดีครับในบ้านเสมอ 1-1 เกมเยือนบุกชนะ 3-2 เลยครับก่อนเกมเขามองโรเซนบอกเป็นต่อเล็กน้อยแต่ว่าด้วยฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้เราต้องบอกว่าช่วงหลังโรเซนบอกเป็นทีมที่ตกลงไปเยอะนะครับถ้าเทียบกับการเป็นทีมมหาอำนาจเมื่อก่อนครับในขณะที่ชาร์ปบอกภาพรวมดูดีกว่าด้วยซ้ำครับเกมแบบนี้ซื้อ2มุมเชียร์ชาร์ปบอกจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่คู่ดึกเวลา 01:45 ครับไปเวลาเที่ยงคืน 15นะครับไปดูสตอมก็อตเซตอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมทีมจ่าฝูงครับสตอมก็อตเซตมี 11 แต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะวาเลเรนกามา 1-0 นะครับตัวหลักๆก็เฮอร์แมนสแตนเจลโจนาธานบรูเนสโทเบียสกุยริกเซนกองหน้าเป็นมาคุตเมเนตนะครับเจอกับโบโดกริมทีมจ่าฝูง 31 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮามคามมา 3-0 นะครับแนวรุกนำโดยอามาเปเยกิโนพัทริกเบิร์กกองหน้าเป็นฟาริสเปมี่หัวหอกชาวแคเมรูนครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโบโดกริมก็บุกชนะ 4-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโบโดกริมบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆฟอร์มฤดูกาลนี้โบโดกริมสุดยอดจริงๆครับเล่นมา 11 นัดชนะ 10 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับเล่นดีทั้งเย้าและเยือนครับกองหน้าอย่างฟาริสเปมี่ยิงประตูต่อเนื่องไม่ต้องคิดเยอะครับวัดใจโบโดกริมนะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มครับสรุป 3 ทีมชอบเฮาเกซุนชาร์ปบอกและโบโดกลิมนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้เราเป็นกลุ่มไลน์ VIP รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ